สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ หก พฤษภาคมหกหกนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของฮานอยวันที่ห้านะครับมาคำนวณนะครับ ทั้งสามนอยนอยละสองสูตรนะครับเป็นสูตรสองตัวตรง สูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับสำหรับวันที่หกนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับ นอยละสองสูตร มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับศูนย์หก หกศูนย์ สี่เก้า เก้าสี่ เด่นหกวิ่งสี่ นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับสองสี่ สี่สอง แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เด่นสี่วิ่งแปด นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสาม สามเก้า เด่นหนึ่งวิ่งเก้า ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ